ให้เกิดทะเลาะให้เป็นดราม่าไม่เอา เพราะว่าเราบอกแล้วว่าบ่ให้มีดราม่าปวดหัวปวดหัว สร้างสรรค์ผลงานอย่างดีสันเก่งหลายแล้วโสมีดให้คนละดวงเลยไปแท่งกันเอาเลยเก่งหลายแต่ละคนน่ะผู้ใดก็ได้ละฮ่าฮ่ามีแต่วงเก่งเอ้าแม่นบ่ล่ะคอยดีใจว่าได้ทั้งลูกน้องเก่งๆกันจนหัวหน้าบอกว่าได้กันเฮ็ดจะได้สั่นบอกไป
ค่ะปันปันค่ะ
ครับผม
ถามหาว่าจะไปอยู่ไสสวัสดีค่ะปันปันเชียร์พรหมิ่นเพชรมิสแกรนด์อำเภอโนนไทย
ก็ ครับได้ก็มีแบบว่า FC ถามว่าน้องปันปันแต่นี้เป็นยังไง
ยังอยู่บอยยังสิละค่ะยังปันปันยังอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นะคะแต่ว่าสิไปจากไหนมาจากไหนกะรอฟังข่าวสารจากบอสกับต่อแล้วกันค่ะหนูก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนยังไงนะคะ
ครับ ครับผม ได้ครับ ครับ
เล่ร่อนอยู่ตอนนี้
ฝ่ายเนรบนหวนกลับขึ้นสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องแบ่งน้องอุ๋งอิงออกเต็มๆพี่น้องเสียดายหลายสวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง FC หลาน้อยอุ๋งอิงทั่วโลกทั่วประเทศพบพ้อกันเหมือนเดิมคือเก่ากับพ่อใหญ่ Niyomwee Jo1 นะฮะกดติดตามให้เด้อพี่น้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับวุ่นวายวุ่นวายพี่น้องบอสโจจนเล่าได้ออกมาเตือนแล้วล่ะลูกน้องผิดกันเนาะก่อนอื่นก่อนไก่ก็มาเบิ่งอีหลาเตรียมของสิมาสำนักงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่แหละมื้อนี้เนาะเพิ่นกำลังเตรียมข้าวเตรียมของเตรียมชุดเตรียมหยังเพิ่นสิเดินทางมาสารคามนะฮะ200กิโลใช้เวลาอยู่บ่เกิน3ชั่วโมงเนาะพี่น้องก็ฮอดดอกนะฮะมาซ้อมพี่น้องมื้อนี้วันที่16เนาะมื้ออื่น17ก็ซ้อมอีกในส่วนวันที่18สิงหาที่จะถึงนี้พี่น้องเพิ่นก็สิมีการไลฟ์สดกลุ่มปิดเนาะลำเพลินออนไลน์นั่นแหละจัดขึ้นในวันที่18สิงหาคมนี่แหละพี่น้องสาวน้อยเพชรบ้านแพงปะทะสาวน้อยลำเพลินโชว์พี่น้องโชว์ใหม่สุดพิเศษของน้องอุ๋งอิงเลยเพชรชาวดินนะฮะเป็นโชว์ใหม่พี่น้องแล้วก็เปิดตัวศิลปินใหม่เพียบเลยพี่น้องบ่ว่าสิเป็นนิวเกนทุกๆคนนะฮะเทิงเขามาใหม่นำพุ่นละพี่น้องนำทีมโดยบอสโจยมนินทร์เนี่ยแหละพี่น้องมีศิลปินรับเชิญจากหมอลำคณะเสียงวิหกนะฮะนำทีมโดยบอสนุบอสนกพงศกรเนาะน้องอาอายน้องคอปเตอร์จังซี่พี่น้องสุดยอดเลยครับแสดงว่าบอสโจจัดใหญ่จัดเต็มอีหลีพี่น้องบัตรออนไลน์เพียง139 บาทเท่านั้นพี่น้องโอ้ถือหลายเนาะพี่น้องทักแชท inbox ไปได้นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนั่นแหละพี่น้องห้ามพลาดเด้อพี่น้องไรนี่ให้ว่าสุดยอดอีหลีจัดยิ่งใหญ่อลังการอีหลีแล้วเฮาก็สิได้ฮู้ว่ามีเด็กน้อยผู้ใดเข้ามาใหม่แน่แม่นบ่น้องๆนุ่งๆลูกๆหลานๆผู้ใดแน่ผู้ใดลงแน่ผู้ใดไปแน่ผู้ใดมาแน่ผู้ใดขึ้นแน่เฮาสิฮู้ภายในวันที่18นี่พี่น้องห้ามลืมห้ามพลาดประเด็นนี้ก็ยังบ่ทันได้คลายนะฮะทำเอาบอสโจต้องได้ออกมาเตือนเลยเมื่อวานลูกน้องทะเลาะกันใจหัวหน้าแทบแตกสลายหักกันไว้เด้อก่อนสิผิดใจกันคิดพ้อหัวหน้าแน่ว่าซั่นแล้วว่าแล้วเราก็ได้โพสต์อีกเด้อพี่น้องไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาดีเสียงดีทัศนคติ mindset บ่ได้กระดังยากปังยากแล้วว่าไม่ใช่เฉพาะนางงามหมอลำก็ฉันใดก็ฉันนั้นว่าซั่นแล้วว่าคิดเอาเด้อนี่คติจากบอสโจนะฮะ mindset ก็ ก็แปลว่าความคิดนั่นแหละพี่น้อง ความคิดมุมมองที่มีต่อโลกนะฮะ ซึ่งผลต่อการดำเนินการชีวิตและก็ประสบการณ์ความสำเร็จเนาะต้องกว้างไกลอีหลีเด้อพี่น้อง mindset มันก็เป็นกรอบความคิดแล้วก็ชุดความคิดเนาะหมายถึงลักษณะความคิดแนวทางในการมองโลก แล้วก็แก้ไขปัญหาที่แต่ละคนมีแม่นบ่พี่น้อง mindset นะทัศนคติทัศนวิสัยหล่อหลอมปรับปรุง แล้วก็ตอบสนองในสิ่งต่างๆ ของบุคคลของแต่ละบุคคลต้องคิดให้กว้างนะฮะยกตัวอย่างน้องอุ๋งอิ๋งก็ว่าได้พี่น้องนั่นอีหล่ามีทัศนวิสัยมุมมองที่ดี mindset ที่ดีนะฮะรู้จักเจียมเนื้อเจียมตัวบ่ไปเคยไหว้ผู้ใดเลยอีหล่าเอาเป็นไอดอลได้เลยเอาเป็นตัวอย่างนะฮะตัวอย่างดีๆของน้องจังเมื่อวานนี้น้องปันปันก็ได้ออกมาอัดคลิปเนาะก็เลยเกิดดราม่าเลยพี่น้อง FC ตั้งคำถามเลยว่าออกมาพูดทำไมวะซั่นปมแตกหักสู่สายใยนั่นแหละพี่น้องกลายเป็นประเด็นร้อนไปเลยในโลกโซเชียลเนาะน้องปันปันก็ได้ออกมาไลฟ์สด เปิดใจถึงความสัมพันธ์ที่ไม่เหมือนเดิมกับพี่สุนะฮะพี่สาวคนสนิทก็ยังฮักเราคือเก่าความผูกพันมากกว่าจนแฟนคลับถึงกับตั้งคำถามว่าเหตุใดถึงต้องออกมาพูดในเวลานี้ เพราะว่าเรื่องมันเกิดมาแต่โดนแล้ว เป็นปี2ปีแล้วพี่น้อง น้องปันปันก็เล่าว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยตั้งใจจับมือกันนะฮะจะลาออกจากวงพร้อมกันพะนะ เพราะว่าเกิดความน้อยใจ แต่สุดท้ายปันปันก็เลยกลับใจบ่ทำตามที่พูดไว้เนาะกลับคำก็เลยเฮ็ดให้สุนี่ผิดหวัง ความสัมพันธ์ก็เริ่มสั่นคลอนมาพี่น้องก็บ่สามารถคุยกันได้ลงรอยกันได้คือเก่าว่าน่ะไป อีกทั้งยังมีเสียงล่ำลือว่ามีคนบางส่วนในวงนั่นล่ะพี่น้องยุยงให้ทั้งสองแตกหักกันว่าซั่นการออกมาไล่ครั้งนี้ทำให้แฟนคลับแฟน FC จำนวนบ่น้อยเลยพี่น้องรู้สึกสะเทือนใจช็อกไปตามๆกันแม่นบ่พี่น้อง หลายคนก็ไปแสดงความคิดเห็นเนาะให้เทิงกำลังใจติตำหนิไปแน่ซะแล้วว่าควรเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับหรือภายในวงซะอย่าออกมาเปิดเผยในสาธารณะนะฮะมันสิเป็นดราม่ามันสิเป็นข่าว จนบอสโจทนบ่ไหวพี่น้องบอสโจออกมาเตือนเลย เป็นหยังคือพากันโพสต์จังซี่ซ้อนุชก็จนว่าเอ้าบอสโจเจ้าคือเว้าแนวนั้นว่าซั่นซ้อนุชลงงอะนะบอสโจไลฟ์สดเลยครับสิพาพี่น้องมาฟังบอสโจแล้วบอกเราเตือนลูกน้องในวงจังใดเชิญครับ
เสี่ยงที่จะให้แฟนๆหรือให้ FC ได้คิดนายคิดล้างให้เกิดทะเลาะให้เป็นดราม่าไม่เอาเพราะว่าเราบอกแล้วว่าบ่ให้มีดราม่าปวดหัวปวดหัวสร้างสรรค์ผลงานอย่างดีสักเก่งไหลแล้วโสมีดให้คนละดวงเลยไปแท่งกันเอาเลยเก่งไหลแต่ละคนน่ะผู้ใดก็ได้ละฮ่าฮ่ามีแต่วงเก่งเอ้าแม่นมาล่ะคอยดีใจว่าได้แต่ลูกน้องเก่งๆกันจนหัวหน้าบอกว่าได้กันเห็นจะได้สันบอกไปแล้วนี่ผมโพสต์อยู่ในกลุ่มแล้วนะครับห้ามโพสต์ที่เป็นประเด็นสุ่มเสี่ยงดราม่าใครมีอะไรมาคุยกันอยู่กับผมเนี่ยอยู่กับหัวหน้านี้โพสต์ทะเลาะให้คนเห็นสงสารวงไม่ใช่อะไรหรอกใครก็ช่างล่ะลูกเต้าก็ได้ หมู่พวกเพื่อนฝูงแม่นอยู่นำกัน เวลาอยู่ด้วยกันฮักกันครับ ชวนกันไปบางหันบางนี้ ผิดพลาดมาทะเลาะกันอย่างนู้นอย่างนี้ พอไม่ถูกกันอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอันนั้นอันนี้เรียนตูดวงบ่
นั่นแหละครับบอสโจเราก็ได้ออกมาเตือนให้หยุดซะนะฮะ ยามผิดกันก็มาแฉกันจังซี่ล่ะ ลาวว่า ก่อนหน้านี้นางเอกอ๋อมแอมก็ได้มาโพสต์ได้พี่น้อง พูดทุกอย่างยกเว้นพูดความจริงว่าซั่น โทษทุกอย่างยกเว้นโทษตัวเอง คนเงียบคือคนผิด โลกก็จะแม่นบ่ยุติธรรมว่าซั่น อันนี้คือน้องอ๋อมแอม นางเอกอ๋อมแอมเนาะ ได้ออกมาโพสต์พี่น้อง ทางนางเอกสุสายใยเราก็ได้มาคอมเมนต์นะฮะ ลาวว่าคนที่ไม่พูดคือคนผิดว่าซั่น ผิดที่ไม่ออกมาพูดความจริงว่าซั่น อันนี้คือพี่สุสายใยเนาะ โต้กันไปโต้กันมาพี่น้อง สุดท้ายพระเอกวัดทนบ่ได้นะฮะ สู้ว่าซั่น เขารู้กันหมดแล้วล่ะ หลอกคนอื่นได้ แต่หลอกตัวเองบ่ได้ดอกว่าซั่น ลาวว่า ถ้าความจริงเปิดเผยสิทำงานลำบากเด้ อุบว่าซั่น อุบปากว่าซั่น ลาวว่า อันนี้จากพระเอกวัดนะฮะ พี่สุสายใยก็ยังได้โพสต์อีกนะฮะ ลาวว่าหมากัดนิ้วมือลาวพี่น้อง สมพ่อลาวซวยคักลาวว่า ก็ซวยอีหลีนะพี่น้อง ผู้ใดถืกหมากัดเนาะ เบิ่งนิ้วลาวพี่น้อง ลาวว่าซวยนำอันนี้ล่ะ แม่นอีหลีว่าซั่นลาวว่า พระเอกกดรังสิมันต์ก็ยังได้มาโพสต์ได้พี่น้อง คุณควรหยุดได้แล้ว อย่ามาเสแสร้งว่าซั่น เวลาคุณพูดเหมือนพูดให้ตัวเองเลยว่าซั่น หยุดเด้อ ถ้าอยากทำงานต่อไปในสายนี้ว่าซั่น แล้วก็เปลี่ยนนิสัยเจ้าของนำเบ้ย นี่พระเอกกดลาวได้ออกมาเตือนนะครับ สำหรับนางเอกปันปัน ลาวก็สิไปประกวดมิสแกรนด์พุ้นเด้พี่น้อง บ่ธรรมดาเด้ ลาวไปเสริมร่างกายลาวหลายจุดอยู่ ลาวว่า เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้เข้าที่เข้าทางว่าซั่น เมื่อวานลาวก็ได้เอาน้ำ เอาสิ่งเอาของเนาะ เครื่องอุปโภคบริโภคมาให้นักเต้น มาให้ทีมงานอยู่โดมพี่น้อง แล้วก็มาเบิ่งว่าลาวสิตอบจั่งใด ลาวสิไปอยู่ไสหรือจั่งใด ลาวสิอยู่บ่ หรือลาวสิลง หรือลาวสิไปซะเด้อเดี๋ยวนี้ เอามาฟังจากปากลาวพี่น้อง เชิญครับ
ให้กำลังใจพรีเซนเตอร์ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่ามีอะไรมาบ้างนะคะ ไปกันเลยค่ะ
ที่ถามหากันเยอะครับน้องปันปัน
อันนี้คืออะไรใช่ไหมคะ
คลิปครับผม
คลิป โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ปันปันค่ะ
ครับผม
ถามหาว่าจะไปอยู่ไส
ก็
สวัสดีค่ะ ปันปัน ชยาพร ปิ่นเพชร มิสแกรนด์อำเภอโนนไทย
ใช่ ก็มีแบบว่า FC ถามว่าน้องปันปันตอนนี้เป็นยังไง
ยังอยู่บ่ ยังสิล่ะค่ะ ยังปันปันยังอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงอยู่นะคะ แต่ว่าสิไปจังใดมาจังใดก็รอฟังข่าวสารจากบอสกับซอแล้วกันค่ะ ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปอยู่ไหนยังไงค่ะ เร่ร่อนอยู่ตอนนี้
ใช่
ออกจากกลุ่มแล้วไม่ใช่เหรอ
นั่นแล้ว
แต่ว่าได้ข่าวว่าจะไปเป็นมิสแกรนด์
ใช่ รอฟังข่าว รอลุ้นกันเลยค่ะว่าจะได้กับฝากทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจให้ปันปันนะคะ พอดีไปทำสวยมากตั้งแต่เขาทีไปไหน ต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะคะ
ยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ กับเป้าหมายที่ตั้งไว้นะครับ ยังไงนี่นะครับผมน้องปันปันนะครับผม FC ก็ถามหากันเยอะครับ วันนี้ก็ได้เจอน้องปันปันแล้วนะครับผม
ขอบคุณที่ทุกคนคิดถึงคิดฮอดกันค่ะ
ครับผม
สรุปน้องปันปันก็ยังอยู่คือเก่านะฮะ แต่ว่าต้องรอผู้บริหาร รอบอสโจ ซอนุชเนาะ เพิ่นสิมีคำสั่งให้ไปอยู่ไสนะครับ อันนี้ก็บ่ทันได้แน่นอน เอา เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนั่นล่ะพี่น้อง ศิลปินสาวน้อยเนาะ ผู้ใดกลับมานี่พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ใครกลับมาแล้วครับ มาสู่วงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเหมือนเดิม ว่างั้นลาวได้ลาลงเนาะ ฝ้ายนิรบลพี่น้อง <laughs> กลับมาแล้วยายฝ้าย พุ้นน่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง โอ้ ยเนาะ เอาดีใจนำจังซี่นะแม่ แฮงว่าอยู่ ดีแล้ว ลาวกลับมาอยู่กับวงสาวน้อยคือเก่าพี่น้อง เสียงลาวนี่โพดแล้วว่านะ ไปประเภทลำนี่ โอ้ย ลูกคอ 15 ชั้น 18 ชั้นพุ้นละเนาะ ดีใจนำ ดีใจนำ เอาครับ ท้ายนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งเจ้านางน้อยมาแล้ว หัวหน้าน้อยมาแล้วพี่น้อง มาตรวจงานที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้พี่น้อง สิพามาเบิ่งภาพ แล้วก็สิอำลาพาจากพี่น้องไปเลยเนาะ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง ขอบบุญขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ อยู่ดีมีแฮงสู่ผู้สู่คน สวัสดี
ขี้แตก ขี้แตก สุดยอด อุ้ย ต้องลองได้ เลิศ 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 หยอดลงไปเลย หยอดลงไปเลยกับหัว นั่น
ว่าสิเอาพ่อเอกไปเฮ็ดหูดัง ปีหน้าสิได้ขึ้นลำเรื่องนำเขา สวยๆ งาม
ๆ เราบ่มีหูดังติว่าซั่น ว่าไปออกไปเฮ็ดหูดังซั่น
มีอยู่ แต่ก็อยากให้เราหล่อเนาะ พาเราไปเฮ็ดหูดัง
ดึงสันขึ้นออกจักหน่อย บัดนี้ย้ายหู ย้ายหูออกมาใส่บักตาจักหน่อย ดึงคิ้วข้างขวาไปใส่หูข้างซ้ายบัดนี้
สิเป็นแบบใดล่ะบัดนี้ สิออกมาแบบใด